ตอนนี้หนูก็อยู่ที่ Rancho Charnvee Cafe นะคะ ก็เป็นสไตล์แบบ country ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเยอะให้ทำเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หนูก็ขับรถโบราณนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีขี่ม้าด้วยค่ะ มีคาเฟ่และอาหารเครื่องดื่มอร่อยค่ะ มาเลยค่ะเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีรถ ATV ให้เช่าด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารัก ติดขาติดขา เอาขาออกข้างนอกเลยเนาะ ไม่ได้เอ็นเอาขาลง ติดขาติดขา อันนี้ของเด็กเล็กลูก นี่ค่ะข้างหลังเราก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ
ก็จะมีให้ขี่ม้าด้วยนะคะ
ที่นี่มีให้ขี่ด้วยครับ
ค่ะแล้วราคาเขาคิดยังไงคะ
20 นาที500ครับ
20 นาที500อ๋อ ดูดู
น้องน่ารักมากค่ะ
น้องม้าแคร์ นู่นข้างในก็มีตั้งหลายตัวลูก
น้องม้าเคสนะคะหนีออกมาจากคอกค่ะรักมากเลย จับได้ด้วย
น้องไม่ตกใจคนเลย
เพราะว่าเราจะมีตัวใหญ่อยู่ฝั่งนู้นติดอานรอลูกค้าครับผม แล้วก็จะมีรถม้าพ่อแม่ลูกขี่กันเที่ยวละ1,200
อันนี้ออกมายังไงคะเนี่ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
น้องหนีออกมายังไง
ชื่อการ์ตูนค่ะ
น้องการ์ตูนตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
อายุ 26 ปีค่ะ
โอ้ย26แล้วเหรอคะ
ค่ะ
ยังไม่ลูกน้องเชื่อง
ว้าว น้องเป็นลอยน้ำค่ะ
อุ้ยร้านยาตามเขา อย่าจับเป็ดหรอเขาก็หนีเหมือนเดิมพ่อเขาไม่ให้จับหรอ
พาไปดูคอกม้านะคะนี่นะคะ ที่เขากว้างมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นคอกม้านะคะ น้องร้องด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นม้าที่เขาให้เราขึ้นได้นะคะ ก็เป็นม้าตัวใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรถม้านะคะ นั่งได้ด้วยค่ะ 20 นาทีเขาคิด 1,200 ค่ะ หนูพาดูบรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะคะ
ในหนูอยากกินอันไหนคะ เอาอะไรไหมอยากกินอะไร
ไม่
นี่ไงมีอะไรนะ มีแพนเค้กด้วยลูกเอาป่ะ เอาไหม
ไม่ค่ะ
อืม มีไอติมด้วยนี่ไง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
แพนเค้กช็อกโกแลตนะคะ
กาแฟพ่อก็มา
มีสัญลักษณ์บอกด้วย ก็ได้รถแล้วค่ะรถหนูเป็นสีมิ้นท์ค่ะ เด็กขับไม่ได้นะคะต้อง18ขึ้นไปค่ะ
อดเลย
ด้านขวามือสุดตรงนี้เป็นคันเร่งค่ะ
คันเร่งเบรกเหมือนรถยนต์นะครับ
ค่ะส่วนตรงกลางเป็นเบรก
อ๋อคันเร่งเบรก
จะเป็นคันเร่งครับ
คันเร่งเบรกเหมือนรถยนต์เลยเนาะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนเกียร์ออโต้งั้นเถอะ
ใช่ค่ะส่วน ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้ถ้าดึงออกมาจะเป็นถอยหลัง
อ๋อดึงออกมาถอยหลัง
กดเข้าเป็นเดินหน้า
โอเคแค่นั้นเอง
ส่วนตัวนี้เป็นแผนที่ค่ะเริ่มต้นของเราจะอยู่ที่กระดาษฟันด้านนี้ค่ะ รูปดาว ออกประตูด้านนี้ไปเลี้ยวซ้ายได้เลย ตัวนี้จะผ่านทอสคาเฟ่ผ่านคอกม้าค่ะ สิ้นสุดที่ป้อมรปภแล้วก็วนกลับมาเส้นทางเดิม จะเลี้ยวทางด้านซ้ายผ่านตึกสีเหลืองค่ะ เป็นตึกของโรงแรม ตรงไปเรื่อยๆ จะเจอเป็นสามแยกให้เลี้ยวซ้าย เส้นนี้เป็นเนินขึ้นไปทางบ้านหลังใหญ่ ถ้าเจอบ้านหลังใหญ่ตรงนี้สามารถวนกลับขึ้นมาทางซ้ายได้เลย ส่วนคลับเฮาส์ค่ะ เป็นร้านอาหารไทย ถ้าเจอที่จอดรถวนกลับมาได้เลยนะคะ ห้ามเข้าเส้นเล็กๆ ในสนามกอล์ฟสนามหญ้าค่ะ รถมีปัญหาติดต่อเบอร์ด้านล่างได้ ขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ รถไม่มีประกันเฉี่ยวชนขึ้นมามีค่าใช้จ่ายค่ะ
มา
เดี๋ยวคันเร่งมันแบบไม่ค่อยถนัดเลย
ขาติดไหม <laughs> ขาติด
ครับจากการที่เขาอธิบายนะครับเกียร์ก็จะเหมือนเป็นเกียร์รถยนต์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ตอนนี้สีเขียวนี้ออกได้เลยนะคะ รถเวลา บ่ายโมง50นะคะ
นี่ต้องสตาร์ทนะฮะต้องสตาร์ท
หมุนลูกกุญแจไฟโชว์ขึ้นด้านหน้าสามารถออกรถได้เลย
อ๋อ โอเค
อุ้ย รถออกแล้วค่ะ อยากขับรถแต่หนูขับไม่ได้
ลมเย็นมากเลยค่ะ เย็นสบาย ตรงนี้ตีกอล์ฟได้ด้วย
ยูเทิร์นครับยูเทิร์น
สนามกอล์ฟด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะมีคนมาตีกอล์ฟด้วย สนุกอยู่ค่ะแล้ว
ชิลค่ะ
ก็ถ่ายรูปวิวได้ค่ะบาร์บีคิว แล้วก็เย็นสบายด้วยค่ะ คาเฟ่ที่เรานั่งกินเมื่อกี้นี้นะคะ
Yummy!
ค่ะ มา 20 นาที 500 นะคะ
ว่าแบบเนี้ยหรูหรามากเลยรถแบบเนี้ย
อันนี้แพง อันนี้1,200
เมื่อกี้นี้แพงมากเลยค่ะ 10 นาที 1,200 นะคะ เมื่อกี้นี้ก็เป็นที่พักโรงแรมนะคะ คืนนึงก็หลายพันอยู่นะคะ เราจะ driver แบบซิ่งๆก่อนนะคะ จะลองดูค่ะว่าแรงแค่ไหน ต่อไปหนูก็จะเปลี่ยน driver นะคะ เปลี่ยนคนขับค่ะ
มั่นใจไหมครับ
ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
ทำไมไม่มั่นใจ
เร่งลองจับความเร็วดูก่อนแต่เบาๆอย่าเพิ่ง
ไม่ขาแอนไม่ถึง
เอนตัวนอนลงนอนลงนอนลงเออนั่นแหละ
ไม่หรอ
สบายสบายขาลองเบรกดูลองแตะเบรกดูแต่เบาๆ
หมดเวลาแล้วใช่ไหมพ่อ
มีแก๊ง ATV ด้วยค่ะ โอ้
มีอะไรให้ทำบ้างลูกกิจกรรมเขา
มี อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้าง
อะไรลูก
ขี่ม้า
หิมะ
ตีกอล์ฟ
แล้วก็มีหนังให้ดู
ซีนีม่าจอใหญ่
มีสระว่ายน้ำ มี ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยค่ะ
แบตเหลือเยอะอยู่
ความเร็วที่เราใช้ก็ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
โอ้
ข้างหลังมาแรงมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ อยากลองขับดูนะคะ แต่ก็ได้แค่นั่งค่ะ เพราะว่าไม่ให้เด็กขับค่ะไปก็จะหมุนไปได้ค่ะ
ขาถึงไหม ขาถึงเหยียดขาไปเหยียบเบรกดิ ยื่นขาไปเหยียบเบรกดิ เหยียบคันเร่ง ถึงไหม
ถึงค่ะ
เหยียบคันเร่งด้านโน้นคันเร่งอยู่ด้านโน้น เอาไม่อย่าเอาขาข้างหนึ่งไม่ต้องเหยียบขาข้างหนึ่งขาซ้ายออกมา อ่ะ เอาเหยียบเบรกสิลองขาขวาเหยียบเบรก
เด็กนะเด็กนี่
เบรกอยู่กลาง โอเคคันเร่งอยู่ขวาอ่ะโอเค
เร่งก็จะอยู่ขวานะคะ ส่วนเบรกก็จะอยู่ตรงกลางค่ะแล้วเกียร์ออโต้ทั่วไปค่ะ ความรู้สึกของหนูก็ สนุกมากเลยค่ะ ก็ลมเย็นสบายมากค่ะ ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆค่ะ ถ้าหนูอายุถึงหนูก็จะลองมาขับดูค่ะ สำหรับกิจกรรม Rancho Charnvee คาเฟ่ ก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ